การวัดและประเมินผลการศึกษา การวัดผล measurement หมายถึงกระบวนการกำหนดตัวเลข หรือสัญลักษณ์ให้กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง โดยใช้เครื่องมือที่เหมาะสมทำให้ได้ข้อมูลในเชิงปริมาณหรือเชิงคุณภาพ การประเมินผลหรือ evaluation หมายถึงกระบวนการในการตัดสินคุณค่าของสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ได้จากการวัด โดยเปรียบเทียบกับเกณฑ์ที่ใช้ในการตัดสิน ตัวอย่างการวัดผลเช่น ทดสอบความรู้นักเรียน 100 ข้อ นายดำได้ 60 คะแนน อย่างนี้เรียกว่าการวัด การประเมินผลเช่น จากที่นายดำได้ 60 คะแนนนั้น ถือว่านายดำมีความรู้ในระดับพอใช้ แบบนี้เรียกว่าการประเมินผล ถ้านายดำได้คะแนน 85 คะแนนจาก100 ข้อ ประเมินว่านายดำมีความรู้ระดับดีมาก แบบนี้เรียกว่าการประเมินผล จุดมุ่งหมายของการประเมินผลได้แก่ 1. ตรวจสอบความรู้พื้นฐาน 2. ปรับปรุงพัฒนาการเรียนการสอน 3. เป็นการวินิจฉัยข้อบกพร่อง 4. เพื่อใช้ตัดสินผลการเรียน 5. ใช้ในการจัดอันดับ 6. พยากรณ์หรือทำนายสิ่งที่จะเกิดขึ้น การประเมินผลแบ่งเป็นการประเมินผลย่อย และก็การประเมินผลรวม การประเมินย่อยเรียกว่า formative evaluation การประเมินผลรวมเรียกว่า summative evaluation เครื่องมือในการประเมินผลมีหลายแบบ ส่วนใหญ่มักจะใช้แบบทดสอบ โดยแบบทดสอบแบ่งเป็นประเภทต่างๆ ดังนี้ ได้แก่แบบทดสอบปรนัย และก็แบบทดสอบอัตนัย ปรนัยคือข้อสอบที่มีคำตอบถูกเพียงคำตอบเดียว ไม่ว่าใครจะมาตรวจก็จะให้คะแนนเหมือนกันหมด ส่วนอัตนัยคือการให้คะแนนคำตอบขึ้นอยู่กับความคิดเห็นของคนตรวจ เครื่องมือวัดผลต่างๆ จะต้องมีคุณภาพด้วยนะครับ โดยคุณภาพเครื่องมือวัดผล จะประมวลได้ดังต่อไปนี้ คือต้องมีความตรง ความเชื่อมั่น ความยาก มีอำนาจจำแนก และก็มีความเป็นปรนัย ความตรงหรือ validity หมายถึงวัดได้ตรงตามวัตถุประสงค์ที่ต้องการ สอนเรื่องอะไรอยากวัดอะไรก็ต้องวัดได้ตรงตามนั้น ความเชื่อมั่น reliability หมายถึงมีความคงที่จะนำมาวัดผลกี่ครั้งก็จะได้ผลออกมาใกล้เคียงกับคำตอบเดิมทุกครั้งไป อย่างนี้เรียกว่ามีความเชื่อมั่น ความยาก difficulty คือข้อสอบจะต้องไม่ยากและไม่ง่ายเกินไป เหมาะสมกับการวัดนั่นเอง อำนาจจำแนก discrimination คือความสามารถในการแยกคนเก่งคนอ่อนได้ถูกต้อง คือปกติแล้วเครื่องมือวัดผลที่มีคุณภาพนั้น คนที่เก่ง คนที่ตั้งใจเรียน ที่ขยันอ่านหนังสือหรือเตรียมตัวมาดี จะต้องได้คะแนนสูง มีผลออกมาดีกว่าคนที่ไม่เก่งหรือไม่ขยัน ไม่สนใจเรียน อย่างนี้คือมีอำนาจจำแนก แต่ถ้าเครื่องมือนั้นไม่มีอำนาจจำแนก คืออยู่วันดีคืนดีปุ๊บสอบ คนไม่เก่งกลับได้คะแนนใกล้เคียงคนเก่ง หรือได้คะแนนดีกว่า อย่างนี้ครับเรียกว่าไม่มีอำนาจจำแนก ตัวอย่างเช่นข้อสอบ GAT PAT ปกติรุ่นนี้นะครับชัดเจนมาก คือยากมากจนเกินไป จนไม่สามารถจะทำให้เกิดอำนาจจำแนกได้ ลูกศิษย์ที่เก่งมากตั้งใจเรียนและหัวดี ไปถึงปุ๊บก็คือมั่วอยู่ดีทำไม่ได้เลยเพราะยากจริงๆ ทุกวิชาเลย ในขณะที่เด็กไม่สนใจเรียนหนังสือไปถึงปุ๊บก็มั่วเหมือนกัน สรุปคือต่างมั่วเหมือนกัน แต่ผลคะแนนออกมาปุ๊บใกล้เคียงกันหรือคนที่ไม่เก่ง เด็กสมัยนี้เขาใช้คำว่าดิ่ง หนูทิ้งดิ่งเลยค่ะ คือมั่วแหลกลานเลยไม่สนใจอ่านเลย คือมั่วจริง ๆ แบบไม่สนใจเลยกาปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปเลย กลับได้คะแนนออกมาสูงกว่า เด็กที่หัวดีกว่าตั้งใจเรียนกว่าเกรดเฉลี่ยดีกว่า แบบนี้ครับคือไม่มีอำนาจจำแนก เก่งไม่เก่งมีค่าเท่ากันคือเข้าไปมั่ว เพราะมันยากเกินไป ในขณะเดียวกันถ้ามันง่ายเกินไปก็เช่นกันครับ สมมุติว่าข้อสอบมันง่ายเกินไป เด็กอ่อนก็ทำได้ เด็กเก่งก็ทำได้แบบนี้คะแนนจะสูสีกัน บางทีเด็กอ่อนอาจจะจับพลัดจับผลูมาได้เกือบเต็ม 98 แต่เด็กเก่งได้เต็มหรือได้ 99 แบบนี้ครับ ก็จะทำให้อำนาจจำแนกไม่มี เรียกว่าไม่มีอำนาจจำแนกนั่นเอง คือมันใกล้เคียงกันเกินไป หรือว่ามันวัดไม่ได้ แยกเด็กเก่งเด็กอ่อนไม่ได้ อย่างนี้เขาเรียกว่าเครื่องมือที่ไม่มีคุณภาพ ไม่มีอำนาจจำแนก ต่อไปเรื่องของความเป็นปรนัย objectivity คือความชัดเจนถูกต้องตามหลักวิชาเข้าใจตรงกัน เฉลยออกมาแล้วปุ๊บจะต้องไม่มีข้อครหาในการเฉลยปุ๊บ โอเค ข้อนี้ตอบแบบนี้นะอ๋อใช่นะคือต้องเป็นปรนัยต้องมีคำตอบเดียว แต่ถ้ามีคำตอบคลุมเครือปุ๊บเอ๊ะข้อนี้ก็ถูกหรือเปล่า ข้อนั้นก็น่าจะถูกนะ ไปถามคนนั้นก็บอกข้อนี้ถูก ไปถามคนนี้ก็บอกข้อนั้นถูก ไปถามอีกคนก็บอกเอ๊ะ ไม่แน่ใจ แบบนี้เรียกว่าไม่มีความเป็นปรนัย